กับสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เซนนบ้านนามาแล้วพี่น้องเอ้ย มาแล้วพี่น้อง บ่ได้พ้อกันโดน บ่ได้พ้อกันเหิงพี่น้อง มามื้อนี้ก็อยู่กับบรรยากาศอ่างน้ำซุยพี่น้อง เฮามาตอนนั้นเฮาบ่ได้อันนั่น เฮามาตอนนั้นเฮาบ่ได้ น้ำบ่ได้หลายจังซี่พี่น้อง มาอีกมื้อนี้รอบใหม่พี่น้อง ลูกหมอบ้านนอกเอ้ย พาเด็กมาเล่นน้ำพี่น้อง เพิ่นสิมีการเฮ็ดหยังมื้อนี้พี่น้อง เพิ่นว่าวันเสาร์วันอาทิตย์ เพิ่นสิขี่หยังแข่งกันหรือจังใดพี่น้อง ถ้าเบิ่งพร้อมๆ กันเลยพี่น้องเอ้ย ภาพบรรยากาศพี่น้อง โอ้ คนหลายก็ลงมานั่งกินน้ำกินข้าวกินอาหารพี่น้องเอ้ย ทางเฮือนแพก็เต็ม คนบักหลวงบักหลายพี่น้อง บรรยากาศรอบๆ พี่น้อง ภาพบรรยากาศรอบๆ นั่นเป็นสะพานพี่น้อง หรือขัว อย่าลงไป อย่าลงไป มันมื่น ถอยขึ้น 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 มันมื่นอยู่ละ ถอยขึ้น จะล้ม เออ ไป เป็นทางด้านหลังพี่น้อง ทางนี้ เป็นเฮือนแพพี่น้อง เป็นร้านอาหาร ลงมามันเป็นเขื่อน เว้าง่ายพี่น้อง หม่องน้ำต้นตาดน้ำล้นพี่น้อง อุ้ย ครับ มาสามสี่คนพี่น้อง ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิมีการแข่งขันอิหยังกันหรือจังใดพี่น้องเอ้ย พาเด็กๆ มาเล่นน้ำพี่น้อง อยู่ที่อ่างเก็บน้ำซุยมื้อนี้ เบิ่งภาพพี่น้อง คัก คักบ่ ฮะ บ่ ว้าย น้ำมาหูได้ มาจังได๋ก็จังถ้าเบิ่งตอนเพิ่นมีการแข่งขันอิหยังกันพี่น้อง ให้ถ้าเบิ่ง เริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มขี่เจ็ตสกีแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มมาแล้ว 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 ขี่ทางในแฮงกะดอพี่น้อง น้ำทางนี้เป็นฟองเต้นอ้าๆ พี่น้อง อย่าพา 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 น้ำแฮงเป็นบาดเป็นบาดมา เพิ่นขี่หลายคำพี่น้อง โอ้ ออกไปจุ่ม เอ้ย มันสิล้ม มันสิล้ม ออกไปจุ่มกันอยู่นอกพี่น้องเอ้ย อยู่นอก นอก โอ้ เข้ามาแล่นสิแข่งขันบ่รู้จังใดพี่น้อง ถ้าเบิ่งพี่น้อง สิมาไว้ระบบใดพี่น้อง มันไกลพี่น้อง เหลียวจนบ่อยากเห็น ด้านนี้จะเป็นแพพี่น้องเอ้ย เป็นแพเห็นหลังคักแน่เท่าเฮือนพี่น้อง เพิ่นออกไปหาขี่เลาะ เลาะทางนอกบ่ได้ เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง โอ้ โอ้ เลาะไปทางนอก โอ้ เจ็ตสกีพี่น้อง หลายลำมาเลยเพิ่นขี่กัน โอ้ เพิ่นขี่หลายลำทางนอก ทางนอกพี่น้องเอ้ย โอ้ย เบิ่งนำกันน้อง เบิ่งพร้อมกันเลยน้องเอ้ย โอ้ แล่นปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดพี่น้องเอ้ย แน่ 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 เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้วพี่น้อง ถ้าคนอื่นมายังเฮาบ่จักชื่อพี่น้องนี่ คักเลย โอ้ คักกะดอพี่น้อง เขตน้ำซุยพี่น้อง ผู้ม่วนกับม่วนพี่น้อง อ๋อ ขึ้นสูง เออ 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 ม่วนพี่น้อง ม่วนคนเล่นน้ำ โอ้ย ต้องขอเปะไปนะ ลง ลง เบิ่งภาพพี่น้อง เพิ่นก็ไปเล่นน้ำให้คนเบิ่งตามใกล้ๆ ถ่ายรูปใกล้ๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ เฮาอยู่มุมนี้ก็เลยไกลกับเพิ่น เดี๋ยวๆ ถอยๆ เดี๋ยวๆ มันพัฒนาขึ้นหลายพี่น้อง มา มันไปจับเอาเครื่องเอาค้อนเขาเจ้าก็ได้ แล้วก็เอิ้นว่าขี่หยังพี่น้อง เก่งกันเลยพู้น อ๋อโต้ ขึ้นสูงขนาดพี่น้องพู้น แล่นไปวับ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 แล้วจั่งไปได้พี่น้อง บ่เคยเห็นจักเทื่อพู้น ครั้งแรกพี่น้องเห็นตัวเป็นๆ จริงๆ มื้อนี้ โอ้ อ๋อโต้ กะอย่าเขา อย่าไปต้อง อย่าไปต้อง ยับไป อย่าไปเครือไร ยับเบิ่งน้อง ยับไปเครือไร โอ้ อ่างขึ้น น้ำวุบวับวุบวับ
ลุก ลุก
ลุก
ลุกขึ้น ลุกขึ้น เร็วลุก
โอ้ เพิ่นขี่เอาไปเลยพี่น้อง โอ้ คักกะดอก เดี๋ยวจะขี่ไปให้ไปกระตกตูมหมดแล้ว โอ้ย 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 ປາດ ພີ່ນ້ອງ ຄັກໆໆໆ สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้ โอ้ คักๆ ทะเลาะกันทางเฮาอยู่บ่พี่น้อง มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง มาใกล้ๆ เฮาแล้วพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ ใกล้ๆ เบิ่งใกล้ๆ โอ้ เออ คักอีหลี สุดยอดพี่น้อง สุดยอด โอ้ จู้ คักแล้ว คักแล้วพี่น้อง คักแล้วพี่น้อง คักแล้ว คักแล้วพี่น้อง คักแล้ว โอ้ คักแล้วพี่น้อง คักแล้ว โอ้ สุดยอด สุดยอด มันขึ้นจังได๋พี่น้อง ขึ้นจังหวะลง โอ้ โอ้ ขึ้นจังหวะนี้ได้พี่น้อง ได้คักๆ โอ้ย พู้น เฮ็ดน้ำแตกจากก็ได้พี่น้อง โอ้ โอ้ ปาดโธ่ สุดยอดเลย อันนี้วางกว้างๆ นี่ กว้างๆ นี่ โอ้ พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดคักอีหลีพี่น้อง ปีเฮาบ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้อง ครั้งแรกของพี่นนท์พี่น้อง เป็นบ้านนาได้เห็นครั้งแรก เป็นบุญตาพี่น้อง โห จักเพิ่นเอิ้นว่าอิหยัง ผู้ใดสิฮู้ก็บอกก็ได้พี่น้อง
เยี่ยม เยี่ยม อ้าว น้ำล้น
ลูกสาวหล้าพี่น้องเอ้ย เล่นน้ำคักอีหลี เพิ่นขี่ยังไง เพิ่นเศร้าเลยแหละพี่น้อง อย่าเลย ผู้เพิ่นไปอยู่มุมทางนั้น ทางร้านอาหารทางด้านนั้นพี่น้อง ฝนก็สิตกแล้วบ่จัก ลมมาเอื้อเอื้อพี่น้อง คูค่าคูค่าเลย เพิ่นจัดงานเลยจะได้พี่น้อง คักอีหลี จัดงาน คนหลายกะดอกเพียบเลย ม่วนพี่น้อง ม่วน บรรยากาศงามๆ พี่น้อง ภาพสวยๆ ที่อ่างเก็บน้ำซีพี่น้อง บรรยากาศมันคือว่าคักพี่น้องเอ้ย แดดก็บ่มีพี่น้อง โอ้ สาวกับพี่น้องเพิ่นมากิน นั่งกินน้ำหวานน้ำหยังพี่น้อง บรรยากาศมันบ่แดด เหมาะๆ คักๆ พี่น้องเอ้ย มันแดดมันอยู่ยาก เราอยู่บ่ได้เนี่ย อันนี้มันบรรยากาศดีๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ มาแบบแฮงๆ เลยพี่น้องเอ้ย ขี่มาคักๆ เลย โอ้ย ได้ขึ้นแล้วแหละพี่น้อง สิได้กลับแล้วแหละบาดนี้ ได้น้ำม่วนแล้ว เอามุมเทิงกันพี่น้อง มาด้านเทิงนะพี่น้อง มันก็สิได้ลาพี่ลาน้องตอนนี้เลยพี่น้องเอ้ย กลับแล้ว เพิ่นเล่นม่วนแล้วมื้อนี้ เพิ่นว่าบรรยากาศดีๆ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง วิดีโอหน้าแล้ว บรรยากาศดีๆ มื้อนี้ คนหลายๆ พ้อกันคลิปหน้าไว้แล้วพี่น้อง